ปิดท้ายวันนี้นะคะ ใกล้จะปีใหม่ไทยแล้ว มีของขวัญหรือว่าของฝากให้กับคนที่คุณรักหรือยัง ถ้ายังไม่มีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าดีๆที่ผู้ใหญ่ทานได้ เด็กๆก็ทานดีมาแนะนำกันค่ะ
ทิพย์ขอแนะนำค่ะ Bonback เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูป คัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะ แถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น จะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่น หรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะ ทิพย์ขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม ว้าว เปิดง่ายมากๆค่ะ ขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะ ตักคำใหญ่ ๆ แบบนี้เลย อืม รสชาติดีเลยค่ะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป Bonback สูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ สาม แพ็ค มี สิบแปด ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก สอง แพ็ค รับเพิ่มไปอีก สิบสอง ขวด รวมเป็น สามสิบ ขวดในวันนี้ค่ะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รังนกแท้ๆ ราคานี้โทรด่วนเลยนะคะที่ หนึ่งสี่เก้าห้า
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ยังไงรีบโทรกันได้เลยค่ะ